สวัสดีค่ะ เรรินทร์ฟอร์ดใจดีนะคะ มาอีกแล้วค่ะกับ ชุด F150 นะคะ วันนี้เรามาแต่งกันที่รุ่นไหนรุ่นอะไร เรามาฟังมาดูกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราเป็นรุ่นนะคะ4ประตูนะคะ ในรุ่นของ XL Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ แต่รุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะ เราแต่งให้ครบทุกฟังก์ชันเลยเรามาชมกันนะคะว่าเรรินทร์ได้แต่งอะไรให้กับเจ้าคันนี้บ้างนะคะ มาเริ่มกันด้วยที่ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุด F150 นะคะ หรือ F150 ของเรา ก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ มีไฟ LED ให้ 3 ดวง พร้อมไฟรูปตัว C นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนไฟ Daylight นะคะ ติดตลอดนะคะ เวลาขับขี่นะคะ ช่วงล่างก็จะมาเปลี่ยนทั้งชุดกระจังหน้าเลยนะคะ ในส่วนของชุด F150 ของเรานะคะ ไฮไลท์นะคะของเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ชุดไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟสปอร์ตแบบมัสแตงนะคะ ก็จะมีไฟวิ่งนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ วิ่งแล้วก็มีไฟ3ขีดนะคะ แล้วก็พร้อมไฟข้างในนะคะ เป็นแบบลูกแก้วค่ะ นะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ เราติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ ก็เป็นสี ดำด้านตัด สีบรอนซ์เงินสีเดียวกับเจ้าตัวรถเลยนะคะ ก็ดูทำให้รถดูเท่ดูสปอร์ตนะคะ น่าใช้น่าขับขี่มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ มาพร้อมในชุด F ตัวนี้นะคะ ก็ เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ซุ้มล้อมาพร้อมกับยาง Maxxis 700 นะคะ เป็น AT All Terrain พร้อมกับแม็กลายดอกไม้นะคะ เป็นรุ่นยอดฮิตของเราเลยนะคะ แม็กลายนี้ก็จะอยู่ขนาด 265 70 R16 นะคะ ก็ยางแม็กยางรุ่นนี้นะคะ ก็จะลุยได้ทุกสภาพพื้นถนนเลย นะคะ ด้านข้างนะคะเราก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะคะ รูปแบบสติกเกอร์ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบนะคะเราก็มีการครอบ ในส่วนของ ชุดครอบ กระจกมองข้างนะคะ เบ้ารองมือจับครอบมือจับนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดแล้ว sport bar ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น sport bar ทรงสปอร์ตให้ลูกค้า ด้านถังน้ำมันก็จะมีส่วนชุดครอบฝาถังน้ำมันให้นะคะ ค่ะ roll bar ค่ะ ตรงนี้เราเป็น roll bar ขายาวนะคะของ Outlander นะคะ มี เป็นขายาวเลยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ติดตั้งนะคะ ชุดครอบไฟท้ายให้ด้วย ชุดครอบไฟหน้า ชุดครอบไฟท้ายเรามีให้ครบนะคะ สติกเกอร์ฝา กระโปรงท้ายนะคะ ก็ สามารถใส่เลือกแบบได้นะคะ แล้วก็จุดเด่นในส่วนของกันชนเหล็กตัวนี้ก็เป็นชุด Outlander เข้าชุดนะคะ จะมีห่วงแดงนะคะ ลากจูงให้ มีไฟ ส่องสว่างป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็พร้อม ลูกกลมๆไว้นะคะ ลากจูงได้นะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวลองดูภายในนะคะ ตัวรถรุ่นนี้เราติดตั้งให้แน่นจริงๆค่ะ จัดหนักมาก นะคะ ก็มีในส่วนของ เบาะหนังนะคะ สปอร์ต นะคะ รุ่นนี้จากโรงงานมันจะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงได้คู่นะคะทำให้ดูสปอร์ตน่าใช้มากเลย ภายในหน้าจอนะคะ จากโรงงานเราจะเป็น หน้าจอแค่บลูทูธได้ ตัวนี้เราติดตั้งเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้ว ลูกค้าสามารถ Entertainment ในส่วนของYouTube ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ดูหนังฟังเพลงอะค่ะ Entertainment ได้หมดเลย รองรับในส่วนของแผนที่นำทางเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนได้ด้วย นะคะ ฟังก์ชันครบครันนะคะ ขนาดนี้จัดหนักจัดแน่นจริงๆค่ะ น่าใช้ไหมคะรุ่นนี้ ในราคาย่อมเยานะคะ เพียง 749,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ แคมเปญลดราคานี้เรามีแคมเปญให้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ มีงบน้อยงบมากยังไงคุยกับเราได้นะคะเรรินฟอร์ดใจดีค่ะ ใจดีใจดีจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้เราจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ คันนี้นะคะ ดาวน์ต่ำๆเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กระซิบนะคะ 59,000 บาทนะคะ ดาวน์ยังไงจัดยังไงผ่อนยังไง โทรเข้ามาปรึกษาเรรินได้เลยค่ะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่ 0993294932 นะคะเรรินทิ้งเบอร์ทิ้ง ID Line ไว้ให้นะคะ ที่ฟอร์ดใจดีนะคะ ก็ยังไงก็เรรินฝากคลิปนี้เป็น ให้เป็นกำลังใจให้เรรินด้วยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ เข้ามาดูรุ่นไหน ราคาไหนแล้วก็โปรโมชั่นแบบไหนก็มีให้ทุกรุ่นของ Ford ก็เข้ามาดูได้นะคะ ที่ช่องทาง YouTube Ford ใจดีของเรริน Ford ใจดีได้นะคะ ก็คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ